ทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
ยานยนต์ทางเรียบที่ดีที่สุด ยี่สิบสาม ระดับโลก O R B R I C Superbike เองนะครับ สนามแรกนะครับ เจ็ดถึงเก้า เมษายนครับ สนามที่ สอง วันที่ทิพย์สถาปนรัตน์กุลและแชมป์ซุปเปอร์สต็อกพันธีรัตน์ภูวพัฒน์
เนี่ยก็เป็นการแข่งขันที่มีคุณภาพนะครับ ก็คิดว่า
ขอเสียงดังให้กับทุกคนอีกครั้ง โอ้โห
แล้วก็ลด cost ได้แล้วก็
เพื่อให้ให้โอกาสที่จะได้เป็นแชมป์วง
โอ อาร์ สนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด แล้วนะครับ ก็เรา
ความพร้อมนะครับ แล้วก็ก็ต้องบอกว่าอีกอีกอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่
นะครับคุณโบ๊ทนะครับ แล้วก็พี่นิกด้วยนะครับผมก็อย่างที่พี่กองน้ำบอกนะผม
ปีนี้เรามีเรื่องของ Racing Consult Racing Service เป็นปีที่สามนะครับ ปีนี้
ของ partner ทุกท่านนะครับ ทั้ง Honda Yamaha ทางช้างทาง โอ อาร์ แล้วก็ทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีเรามีผลผลิต
โซน Unibap บี บี เค นะครับ Racing Team ครับ
โอ้โหดูจากชื่อทีมแล้วก็ผู้สนับสนุนก็เยอะตามนั้นเลยนะครับ
ยังรับเพิ่มอยู่นะครับตอนนี้
ปีที่แล้วเป็นแชมป์หกร้อย
ครับ
ปีนี้ก็จะรักษามาตรฐานตัวเองและพัฒนาฝีมือ
ปีนี้ก็ได้ขยับรุ่นขึ้นไป Superbike พันซีซี เอส บี สอง
อ่า เอส บี สองครับ เรียกได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณศิวริศศรีบุญเรืองผู้อำนวยการสำนัก